ได้ปลาตัวเดียว บรรทุกไส้ยางแตกเลย ข้อมูลเป็นมาไง
ข้อมูลเป็นมายังไง
ตกลงตายแล้วคนนั้น
ตายครับ
ตายโรงพยาบาล
ตายโรงพยาบาลทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เอาโดน
เอ้าอะไรวะ
ไอ้ไก่มาขึ้น ปลาอะไรอ่ะ ไอ้กายเรื่อยไหวเลย เอาโดน
เอ้าอะไรวะ
ไอ้ไก่มาขึ้นไอ้กายมาขึ้นเอาลุด ไอ้กายมาขึ้นตรงนี้ตัวเบลอ เรียบร้อยฮะ
ไม่ไหวเลยผม
ตัวที่ยิงไอ้โพแต่ไอ้กายมาขึ้นตรงนี้ ก็ใช่อะดิ ลูกฟาดเลยนะ ต้องตัดขนาดไหนถึงจะพอมันวะตัดเยอะก็เหมือนมันไปเคว้งคว้างเลยฮะ ไหว ไอ้โพ ใครยิงข้ามไปล่ะ โหเห็นไหมยกหมดตัว
ยกทั้งตัว
ดูเดินน้ำหมุนดิ ไอ้โพใหญ่
โหมันเลย เลย ต้องมีใครโดน
กิโลก็ไม่มีมา ได้ไหม15 โล ใกล้เคียง โอ้โห ใหญ่สุดๆครับตัวนี้ อยู่ในเกณฑ์15น่าจะได้อยู่ ช็อตยิงไม่ได้ครับกล้องมีปัญหา <laughs> คิดว่าเปิดแต่ก็ไม่ได้เปิด เอาขึ้นมาแล้วถึงจะรู้ โอ้ สุดยอดเลยครับตัวนี้ ไล่ <laughs> ปลาตัวนี้ขึ้นแล้วก็ยกหัวนะครับ ยกหัวออกซ้าย แล้วผมยิงไม่ตรงหรอก เอกก็ยิงตรงแต่รู้สึกว่าจะหัน หลบเอกแล้วมาโดนลูกดอกเราครับ เอกบอกว่าไม่ได้เจิมปืนเลยทีนี้ ไล่ปลามาให้คนอื่น
ได้ปลาไปให้เขายิงครับ
ใส่100 ปอนด์ด้วยโอ้โห ใส่คนช่วยเยอะ
14.5 ได้ ไม่ขาด
มีคนโดนเชิงคนหนึ่งนะ โอ้ย ผัดชาปลาสวาย นี่ก็ สวายอีกแล้ว <laughs> เอาสวายมาเจอสวาย โหหนังหนาๆครับตัวที่แล้ว9 โลกว่า หนังหนาๆเลย กรึบ ก็มีหลายๆคนอยากรู้ ข้อมูลเป็นมาไง
ข้อมูลเป็นมายังไง
ตกลงตายแล้วคนนั้น
ตายครับ
ตายโรงพยาบาล
ตายโรงพยาบาลทนพิษบาดแผลไม่ไหว เนื่องจากปืนเข้าเป็นประกอบเองด้วย แล้วก็
ปืนทำเอง
ปืนสร้างมาแล้วประกอบเอง
สร้างได้แต่ชิ้นมามั้ง
ใช่ สร้างมาประกอบเอง แล้วเข้าสร้างมาเป็นไกแบบนี้ เป็น safe แบบนี้ครับ
เซฟแบบรวม
ครับมันร่วมมันล่นได้ safe ตัวเนี้ย แบบของนาวีก็จะล่นเอง แล้ว
มันเป็นที่ safe มันเป็นที่ลั่นมันลั่น
เป็นที่ลั่นครับ แล้วเข้า safe อ่ะมันมีปืนมี safe แต่เข้าเสียบ เอาไม้เสียบรูเพื่อไม่ให้ safe มันล่น
อ๋อเหมือนล็อก safe
ครับ
ก็คือสรุปว่า
เนี่ย
safe ไม่มีใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ แล้วเข้าขึ้นยาง เข้าขึ้นไปแล้วเส้นหนึ่ง ขึ้นยางไปเส้นหนึ่งปุ๊บก็ลูกดอกแล้ว แล้วเขากำลังเอื้อมไปขึ้นอีกเส้นหนึ่งเกาะมาแล้วแล้วท้ายปืนของเขามันล่น
อ๋อ เข้าใจละ
ท้ายหลุดเหรอ
ท้ายหลุดล่น
ท้ายหลุดจากไอ้
ไม่บางทีเราขึ้นปืนอ่ะ ปึ๊บ พอเรามาหยิบเส้นสองอ่ะ
ใช่
ถ้าปืนชักสั้นมันจะหยิบได้
ใช่
ถ้าปืนชักสาวยักยาวเนี่ย
ใช่
มันก็ต้องเอื้อมเลย
มันก็ต้องเอาปืนมาวางนี้
ไม่เขาไม่ได้วางเลยเขาค้ำปกติ
หรือเขาก็ถือ
ค้ำท้องปกติแต่คือตรงเนี้ยมันหลุดลงไปปุ๊บลงไปเลย หลุดไปกระแทก
ลงมาวางขา
ครับกระแทกกับพื้นแล้วคราวนี้ลูกดอกมันก็เชิดขึ้นมา
ลูกดอกก็วิ่งเข้าท้อง
ขึ้นมาก็วิ่งเข้าท้อง
ใช่
เอาพอตกไปปึ๊บ ตรงนี้ก็ลั่น
ลั่นเพราะว่าไกมันตกพอมันไม่มี safe แล้ว
ลั่นเข้าท้องน้อย
ลั่นเข้าท้อง ส่วนขึ้นมาทิ่มเขาว่าทิ่มปอด
เป็นท่านี้พอตกพื้นโป๊ะ
ใช่
ขึ้นยางไปแล้วเส้นหนึ่งเขาเป็น
ใช่
roller นี่เห็นแบบ
เป็น roller ด้วยเส้นหนึ่งแล้วก็อีกเส้นหนึ่งเข้าเสริม
อ๋อพอกระแทกพื้นก็ลั่นใส่ตัวเอง
ร้านใส่ตัวเอง
ก็ยังงงว่ามันเข้าท้องได้ไงแสดงว่าเขายืนค่อมปืนอยู่อย่างนี้ หรือไม่ก็ตกมาอย่างนี้
มันตกมาปึ๊ดอย่างนี้เลยเพราะว่ามือเนี่ยมันดึงยางเข้ามา
ตกมา พอหลุด คือการค้ำท้องเนี่ยหลายๆคนนะ ที่เห็นขึ้นต้นไม้นะค้ำท้องแล้วพลาดอย่างนี้นะนี่นะไอ้พวกเนี้ย พวกเงี้ยงหลังเนี่ยกินเอวกันไปเยอะนี่เห็นอันนั้นนะเป็นบ่อยแต่นั้นคือไม่ตาย
ใช่ เห็น ได้ ไม่ตาย
แล้วก็คือเจ็บกันไป
เจ็บกันไป
เนี่ยการค้ำเนี่ยต้องสำคัญการค้ำท้องเนี่ยต้องให้มั่นคงไม่ให้พลาดออกซ้ายออกขวาเนี่ย
ครับ
ไม่งั้นเงี้ยงเนี่ยมันกินตัวเอง
ใช่
แต่นี่ในกรณีนี้คือพลาดแล้วลงพื้น
ลงพื้นแล้ว safe ไอ้ไก่มันเด้งหล่นเลือนลั่นเลย
ไกก็ลั่นเลย
แต่มือเข้าว่ามือจับยางแล้วก็พอโดนปุ๊บคอปล่อย
มันก็
ปืน
เหตุการณ์ที่น้อยโอกาสน้อยที่จะเกิดแต่ว่ามันก็เกิดได้
ครับ
อันตราย
safe ไว้ก่อนปลอดภัยที่สุด
นี่ครับผลงาน <laughs> ยางแทบแตกเลยครับได้ปลาตัวเดียว บรรทุกใส่ยางแตกเลย
มาลุ้นน้ำหนักกันครับ เสียดายไม่ได้ช็อตยิง มั่นใจว่าเปิดกล้องแต่สรุปว่าไม่ได้เปิด <laughs> โอ้โห อะไรกันนี่ นี่ครับ โอ้ ใหญ่1280โอ้1280ครับไม่ถึง15โลกะว่าถึง15โลเนี่ยแต่มันใหญ่โตงี้อ่ะ โอ้ใหญ่โตมโหฬารคิดว่า15โลแล้ว ฮึบ ใหญ่ นี่ครับแผลเข้าข้างนี้ไปออกข้างโน้น เข้ากกหูพอดีเลย จริงๆแล้วมันหันหน้าให้ มันหันหน้ากลับทางนะครับหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางขวา พอผมยิงไม่ตรง แล้วปลามันก็กลับตัวนะครับกลับตัวมาทางนี้กลับตัวมาท่านี้ ผมมายิงไม่ตรงแต่ผมได้ตอนกลับตัวแต่เอกก็ยิงตรงนะครับ ปลานะหลบเอก หลบลูกดอกเอกเนี่ยปลามันอยู่อย่างเงี้ย ยกมา ม้วนหลบลูกดอกเอกแล้วก็ม้วนกลับนะตอนม้วนกลับนี่แหละมาโดน ข้างนี้ออกข้างโน้น เดี๋ยวพลิกปลาไม่ไหวครับตัวมันใหญ่ <laughs> ก็มันไม่มีช็อตยิงก็เลยอธิบายไว้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวทำปลาครับ